สวัสดีก่อนเที่ยงค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอย่าลืมไปกินด้วยนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคือหมวกฮูดนะคะ ที่เป็นทุเรียนนั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆ และเขาแจกเพียงแค่ 3,000 ชิ้นเท่านั้นจริงๆฤดูนี้เนี่ยมันไม่มีทุเรียนนะคะน้องๆให้น้องเก็บไว้ใส่ตอนเดือนเมษาที่เป็นฤดูหน้าทุเรียนก็ได้นะคะเพราะมันจะได้น่ารักนั่นเองค่ะบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้นะต้องมีเลยนะคะน้องๆเอาไปใส่โชว์พวกคนต่างชาติภายในแบบอื่นๆนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจอยเข้ากลุ่มของเขา2กลุ่มก่อนนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มของเขา2กลุ่มนี้ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะหากน้องๆคนไหนเนี่ยไม่มีคำว่าจอยนะคะน้องๆอาจจะอยู่ในกลุ่มนี้แล้ว หรือกลุ่มของน้องๆเต็มนะคะไปลบกลุ่มอื่นๆที่น้องๆไม่ได้ใช้ไม่ได้เข้าก่อนนะคะแล้วมากดจอยใหม่นะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะให้วิ่งมาทางซ้ายตรงของฟรีที่เป็นหมวกทุเรียนได้เลยค่ะ quest ของเขาคือน้องๆเนี่ยต้องไปเล่น obby ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะจากนั้นจอยเข้ากลุ่มนะคะน้องๆไลฟ์เกมเนี่ยไม่เป็นไรนะคะเราจอยเข้ากลุ่มอย่างเดียวก็พอจากนั้นน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีนั่นเองให้น้องๆนะคะเดินตามพี่แป้งชมมาแล้วเข้าประตูสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ quest ของเขาเนี่ยคือเรานะคะจะต้องชนะ obby ทั้งหมด 10 ครั้งจริง ๆ คือการที่เราชนะไม่ต้องแข่งกับใครนะคะน้องๆเพียงแค่เราเข้าเส้นชัยนะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งนั่นเองแปลว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเล่น obby นี้นะคะ ทั้งหมด 10 รอบนั่นเองค่ะ เมื่อเรานะคะเข้าเส้นชัยครบ 100%แล้วนะคะ เข้าประตูออกมานะคะน้องๆจากนั้นเขาจะให้เรานะคะ มาอยู่ข้างหน้าล็อบบี้เหมือนเดิม และน้องก็ทำการเข้าไปเล่นเหมือนเดิมได้เลยค่ะ สมมติเล่น 10 ครั้งแล้วนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ quest เป็นสีเขียวแล้วน้องๆก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย